สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับครัวยายพูนนะคะ วันนี้ยายพูนจะไปทำขนมเทียน แป้งมันม่วงไส้เค็มไส้หวาน เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
Yeah! No, sir!
นี่ค่ะพี่น้องขนมเทียนแป้งมันม่วงไส้เค็มไส้หวาน เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ
Come on.
นี่ค่ะพี่น้องขนมเทียนแป้งมันม่วง ก็มีมันม่วง มีแป้งข้าวเหนียว มีเกลือ มีน้ำตาลทราย มีกะทิ มีไส้เค็มไส้หวาน ไส้เค็มไส้หวานนี้ยายก็ทำไว้แล้วนะคะ พี่น้องเข้าไปดูในครัวยายพูนได้นะคะ
Yeah!
เดี๋ยวเราจะเอามันม่วงไปปอกล้างน้ำแล้วไปนึ่งก่อนนะคะ
Oh, come on.
นี่ค่ะพี่น้อง ยายก็ล้างมันเสร็จเรียบร้อยหั่นมันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรานำมานึ่งกันเลยค่ะ ยายก็ตั้งน้ำไว้แล้ว นึ่งไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะพี่น้องระหว่างเรารอให้มันเราสุกเราก็มาทำใบตองไว้ก่อน ใบตองนี่ยายก็ฉีกแล้วก็เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดไว้ เราจะใช้ชามทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้มีดกรีด เขียงยายเล็กค่ะ ถ้าเขียงใหญ่ๆก็กรีดได้ง่ายๆเลย ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะ ถ้ามีดนี้ไม่คมค่ะ กรีดแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะ สำหรับใบใหญ่นะคะ ใบเล็กก็เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ ใช้ชามใบเล็ก
Yeah!
วัดขนาดแล้วก็กรีดเลยนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใบเล็ก เวลาเราห่อเราก็จะใช้ใบเล็กทางนี้นะคะ ใบใหญ่ก็ใช้ทางนี้ อย่างนี้ค่ะ เวลาเรา เดี๋ยวค่อยมาดูตอนห่อกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง มันม่วงของเราก็น่าจะสุกดีนะ ใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะ สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำไปบดกันค่ะ เรามาบดมันตอนที่ร้อนๆนะคะ มันจะได้ละเอียดได้ นี่ค่ะพี่น้อง แป้งของเราก็บดมา ได้ที่แล้วค่ะ
Yeah!
ละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวเราไปผสมน้ำกะทิก่อนค่ะ น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ
Yeah!
นี่ค่ะพี่น้องน้ำตาลเราก็ละลายดีแล้วค่ะ พี่น้องเรามานวดแป้งค่ะ เทแป้งลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ
Yeah!
น้องเราก็ผสมน้ำกะทิลงไป ฝนตกแรงเลยค่ะพี่น้อง นวดจนกว่า จะปั้นได้นะคะ
Yeah!
นี่ค่ะพี่น้องแป้งมันม่วงเราก็ ปั้นได้แล้วค่ะ เราก็จะไปปั้นใส่ไส้กันเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะปั้น เนี่ยค่ะ ปั้นใส่ไส้ ใช้ได้แล้วค่ะ
Yeah!
นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเราก็จะใส่น้ำมันไปด้วยนะคะ เวลาเราห่อจะได้ไม่ติดใบตองค่ะ ใส่น้ำมันไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเราก็จะมาห่อขนมกันค่ะ นี่ใบตองใบใหญ่นะคะ ใบเล็กก็เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ห่อมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ พับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับข้างนี้มาค่ะ แล้วก็พับข้างนี้มาค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
Yeah!
เดี๋ยวยายก็จะห่อขนมไปให้หมดก่อนนะคะ จะปั้นขนมแล้วก็ห่อไปให้หมด เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องขนมยายก็ห่อเสร็จแล้ว เราทำตรงกลางไว้อย่างนั้นนะคะ จะได้ไอออกได้ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยนะคะ
Yeah!
มาค่ะพี่น้อง ยายก็ตั้งน้ำไว้ เดือดดีแล้วค่ะ เราก็ขนมมานึ่งกันเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะพี่น้องขนมเทียนแป้งมันม่วงไส้เค็มไส้หวานของยาย สุกดีแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ
Come on.
นี่ค่ะพี่น้อง ขนมเทียนแป้งมันม่วงไส้เค็มไส้หวานของยายพูนก็เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ยายเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าทำอะไรกินเดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ